สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามี้เองนะคะ
ในวันนี้เราซื้อบ้าน วี ไอ พี มากันนะคะทุกคน
อ่าบ้านหลังนี้พี่สกายจะชื่อเอตาตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ
จะตั้งชื่อว่า วี ไอ พี
อ่าบ้าน วี ไอ พี นะคะ ดูสิบ้านหลังนี้มีเกมด้วย มีเกมเพย์
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้หญิงคนนี้คะจะไปอาบน้ำ
โอเค คุณผู้หญิงคนนี้จะไปอาบน้ำนะคะ นี่ ระหว่างที่คุณผู้หญิงกำลังจะไปอาบน้ำลูกอมก็ลอยขึ้นมาเองได้นะคะทุกคน
อ๋อเมื่อกี้สกายฉีด
อ่ามา shower กันเลย
เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดน้ำ
บ้านหลังนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะทุกคน
แล้วขนาดทำความร้อนได้อีกด้วยนะคะทุกคน
โอ้โห มันเป็นอ่างจากุซซี่เหรอ
<laughs>
อันนี้นะคะ ในบ้านนะคะ พี่สกายก็ได้แต่งไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมามีจะทำคลิปนะคะ ว่าไอเทมในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็ขอมาเป็น story สั้นๆให้กับน้องๆทุกคนได้ดูกันก่อนนะ เอาอาบน้ำใหญ่เลย เราควรจะติดตั้ง เอ่อ ที่วางอาบน้ำด้วยดีไหมคะ มันวางบนพื้นแล้วดูไม่ค่อยเรียบร้อยเลย
ติดตั้งแล้วสกายวางหมดแล้ว
อ๋อ โอเค หลังจากนี้เราก็จะทำการ
ห้องน้ำต้องวางในคือจริงเขาสกายมาวางแบบนี้อะค่ะ
อ๋อ แบบนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการ
พี่สกายอาจจะแต่งสวยไหม
อ่า สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ
<laughs>
พี่สกายก็ อุ๊ย ตังอยู่ในนี้ What? เรากินตัง <laughs> เดี๋ยวก่อน โอ้ ใช่ใช่ หนูควรจะตกใจลูก ว่าหนูกินตังเข้าไปค่ะ หนูไม่ควรจะกินเงินเข้าไปนะคะ ท้องจะเสียไหมเนี่ย
แต่ในโบก้าแต่ในโบก้าเขากินเงินได้เฉยเลยพี่สกายงงเลย
งงมาก แล้วเราเอาเงินเข้ามาในอ่างน้ำทำไมคะเนี่ย <laughs> โอ้ my god เอาเงินมาแช่ มัมมี่งงมากเลยค่ะ โอ้โห ฉีดน้ำหอมระหว่างอาบน้ำด้วย เอาไปให้สุดค่ะ ตรงนี้
ไม่ได้อาบน้ำแช่ความร้อน
หนอ เงินมันไม่สะอาดอ่ะเนาะ ต้องเอามาล้างพร้อมกัน อ่ะ
ไม่ได้เอามาล้าง
อย่างนี้ทำท่าอร่อยอีกแล้ว พี่สกายกินเงินเข้าไปอีกแล้วทุกคน แล้วเขาก็ทำหน้า โอ้ยมันจะโอ้ยแต่ไม่ได้กินเข้าไปเลย
สกายขำเลย
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ขนาดมีคอมให้เราเพื่อเพื่อถ่ายกับคนด้วยนะคะ
ว้าว นี่มีเตาผิงด้วยแหละหม่ามีว่ามันจะทำให้เราหายใจไม่ออกในบ้านหรือเปล่าเนี่ย มีควันขึ้นมาด้วยเนี่ย
ควรจะขึ้นไปบนนี้
อ๋อ มันมีที่เครื่องสูบควันขึ้นไปเหรอคะ อันนี้ก็จะให้แต่ความร้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาคริสตัลมาทำอะไรคะเนี่ย
อันคิดต้นจะเอาเข้าไปในนี้
What? เอาเข้าไปทำไมล่ะคะ
แต่มันใส่ไม่ได้
<laughs> ก็ใช่นะสิคะเขาไม่ได้เอาไปใส่นี่คะ ว้าว เรามีดอกกุหลาบโกลด้วยนะคะทุกคน
แต่ว่าทำมาจากทองค่ะ
อันนั้นไงก็โกลก็แปลว่าทองไงคะ
นี่ค่ะ
ว้าว แล้วนี่มันคือเครื่องอะไรอะ
เครื่องทำทองที่เอาไว้แบบสำหรับที่เราเอามาทำรูปภาพรูปภาพแบบสีทอง
โอ้ รูปภาพแบบสีทองเลยเหรอคะ <laughs> สำเนียง โอเคค่ะ โอ้โห
<laughs>
luxury สุดๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือมีทองด้วยค่ะ ไอเทมคือมีทอง
มีทองมีเงิน
ว้าว เรากินเงินเป็นอาหารด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เอา
ตลกแต่ชีวิตจริงเรากินไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราตุยไป
<laughs> เราอาจจะท้องเสียได้
<laughs>
เอ้า เราเอาคริสตัลมาทำอะไรคะเนี่ย
เราเอาคริสตัลแล้วเราถ้ากายเอากล่องลูกอมมาใส่ในนี้กับรวมหมีมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ ว้าว มามีชอบน้องหมีมากเลยนะ
โห
เขามีแหวนเป็นของตัวเอง แต่ว่าเขาไม่ได้เอาแหวนไว้ที่นิ้วนะคะ เขาแหวนไว้ที่หัวค่ะ <laughs>
แต่เวนเอาไว้ใส่ที่นิ้วนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะเอ้า
แต่ในโบก็ใส่ไม่ได้
หนูจะเอาคริสตัลไปไว้ในเจกันเพื่ออะไรล่ะคะ
ถือได้
มันไม่ใช่ดอกไม้
ไม่ได้มันคือเจกันนั่นก็คือที่ที่ใส่ดอกไม้
อ่ะก็ใช่นะสิ
แต่พี่ก็อยากเอาไปใส่ตกแต่ง
เอาเหรอ แต่มันตกแต่งไม่ได้นะคะ อ่ะ เอาไว้ที่เดิม พยายามแล้วอะไรที่มันพยายามแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไร วางไว้ก่อนนะคะ เราจะขึ้น เราจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชั้นสอง
บ้านบ้านวี ไอ พี มีมีทั้งลิฟต์
อือหือ
แล้วก็มีทางตู้เย็นที่แบบกดน้ำได้ด้วย
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ
<laughs>
เราตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นสองของบ้านแล้วนะ
และแถม เด็กๆของแม่เด็กๆนั่นก็คือเขาเตรียมออกมาแล้วเขาออกเขาเดินออกมาแล้ว
อ่า อันนี้ก็คือพี่น้องของเรานั่นเอง
นี่ไง เด็กน้อย ใช่ยังเด็กอยู่เลยมัดผมด้วยโย่
น้องออกมาซีนเดียวค่ะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ What?
และดู
ว้า
มากมาก
เรา มาร์กนะ มันมีพอเข้าใจนะ แต่ว่าเราจะมาร์กมาทั้งๆที่ใส่ชุดเตรียมออกจากบ้านแล้วเหรอคะอ๋อ
ไม่ได้เตรียมออกจากว่าจะกินอาหาร
อ๋อ เดี๋ยวจะออกไปทัน
จะกินนะ จะกินอาหารที่บ้าน
เอาอุ้ย พอกครีมกันแดดด้วยค่ะ ไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่าพอกขนาดนี้เลยทีเดียว
อ๋อเป็นครีมที่เอาไว้ทาทาของจมูกอะ
ดูจะว่า ไม่ใช่ มันคือครีมซันเซ็ตค่ะ คือแบบเป็นครีมกันแดด
แต่ว่า ราดลงไปในปาก
What?
แต่ราดลงปากอะ
โอ้โห ก็คือกินครีม
แล้วขนาดราดราดราดเลอะสิราดเลอะ อืมพื้นด้วยค่ะ
<laughs> ใช้เวลาคิดค่อนข้างนานนะคะหม่ามี้ก็ปล่อยให้คิดค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ยอาหารแมวอ้าวมาแล้วมากินแล้วอุ๊ยเป็นรูปปลาด้วยนะ แต่ว่าทำไมเขานอนหลับ
ใช่
เขานอนหลับอะค่ะ เราต้องไปเรียกก่อน
และดู ขี้มูกโป่งเลย
<laughs> นอนหลับขี้มุกปวดว้าวอาหารของเราวันนี้ก็คือ
อาหารของที่เป็นช็อกโกแลตผลไม้
ผลไม้มีอะไรบ้างคะ
มีมีที่เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วขนาดมีแอปเปิลแอปเปิลแล้วมีแตงโมส่วนอันอันนี้คือน้ำเป๊ปซี่
อ๋อน้ำเป๊ปซี่เหรอคะ
ส่วนอันนี้คือน้ำนม
อ๋อมีน้ำนมกับน้ำเป๊ปซี่ด้วยนะคะภาษาอังกฤษ
แล้วก็
แตงโมเรียกว่าอะไรนะคะ
watermelon
Yes watermelon นะคะ
แล้วขนาดอันนี้ยังเป็น ยังเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็แล้วก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีแตงโม
โอ้โห ว้าวแล้วคนน้อยล่ะคะน้องน้อยนี่จะให้กินอะไรดี
อ๋อน้องยังไม่มีเก้าอี้เลย
อ่ะไปตามล่าหาเก้าอี้มาให้น้องกันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะแต่เขามีเก้าอี้มาให้แล้ว
อ๋อมีเก้าอี้ไม้เล็กเหรออ้าว What เราทิ้งเก้าอี้กันอย่างนี้กันเลยนะคะอ่า
อ่ะ ไม่ถึงไม่ได้ทิ้งค่ะพี่ก็จะเอาเอาเก้าอี้ตัวใหม่
เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำ
นี่ไง
รีวิวแยกไอเทมแยกให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็มากเลยอุ้ยมีเก้าอี้สำหรับเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
น่ารักตุริมากเลย
ปนกันแล้วเมียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้องมานั่งก่อนอะ
เอาน้องยังนั่งไม่ได้น้องยังไม่ได้เตรียมอาหารเลย
ว้าวกินเข้าไปเลยมันเกินดีนะก็กินเข้าไปเลยนะ <laughs> จัดลำบากเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจานเอาไว้ก่อนนะคะจานนี้ไม่ต้องกินค่ะ โอ้โห
จานไม่กินอ่ะเขาแค่จะเอาไปล้าง
เอา อ๋อเดี๋ยวเอาไปล้างเองใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วแก้วสามารถเอาน้ำอ่ะแล้วก็เข้าไปดื่มได้ด้วย
ว้าวดีมากเลยนี่เกลี้ยงแล้วค่ะก็เอาไปไว้ที่ซิงค์ล้างจาน
เอาน้ำเข้าไปดื่มได้ด้วยนะคะเอาน้ำที่เขา
What
ที่เขาเปิด
น้ำยาล้างจานสระหัวไม่ได้นะคะ
<laughs> แต่ว่าในในโบก็ถ้าเราเอา เอาน้ำล้างจานมามาใส่หัวแล้วก็หัวก็จะเปลี่ยนสี
เหรอคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเดียวกันกับที่ล้างจานน่ะเหรอคะ โอ้ my god มามีงงใจมากเลยนะคะตอนนี้ ทุกคนก็ดูไปด้วยความสนุกสนานนะคะ อย่าคิดอะไรมากนะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันคือเมืองจำลองเราจะทำอะไรก็ได้นะโอเคเราจะปล่อยให้เด็กถือโทรศัพท์เครื่องใหญ่เท่ากับตัวเขาไม่ได้นะคะเราต้องไปเอามาคืน
ไม่ใช่ค่ะ อ๋อของแม่แม่เอามาฝาก
อืม โอเค
แม่แค่ให้ฝากถือ
โอเค โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำมาละอื้อหือ
แม่แม่กดน้ำ กดน้ำเปล่าแล้วก็มากิมาดื่ม
โอ้โห อร่อย อร่อยจนต้องเลียปากเลยทีเดียว อ่า
เพราะว่าอะไรไง
อ่า กินเกลี้ยงทั้งสองคนเลยนะคะ
แล้วสามารถแล้วดูกดน้ำแล้วน้ำก็ยังไหลอยู่
ใช่ค่ะ ล้นเลยค่ะเมื่อกี้นี้ อ่า พี่สกายฝากช่องหน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สบายค่ะ